เอาละครับตอนนี้ เรากำลังจะไปเลาะหาอะไรกินนะฮะยามเย็น บอกเลยว่าหิวมากตอนนี้นะ สองลูกตอนนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้เป็นเวลา6 โมงเช้านะครับก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทับเบิกกันนะฮะก็อยู่กับชาวแก๊งนะฮะเตรียมพร้อมแล้วนะครับตอนนี้ อากาศดีมากทุกคน นะฮะ ท้องฟ้ากำลังเปิดเลยเดี๋ยวเราขึ้นไปดูพระอาทิตย์ขึ้นด้านบนดีกว่าไป
น้ำมันยังเต็มเลยนี่หว่า ทำไมน้ำมันยังเยอะอยู่อ่ะ ก็เติมพร้อมกันนี่หว่า
ใช่
น้ำมันเหลือเยอะปะ
บรรยากาศนะฮะ โอ้โหตื่นสายฮะตื่นสายเนี่ย
อ่า
โอ้โหตื่นสายอ่ะ
ไหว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 
ตายแล้ว เป็นไงเมื่อคืนกี่น้ำครับ
ไหวใส่ไปสอง
<laughs> สองน้ำ ครับผมตอนนี้ฮะ เราก็อยู่จุดชมวิว นะครับผาหัวสิงนะครับผม หมอกเยอะมากทุกคน นี่เดี๋ยวเราจะเดินไปทางนู้นกันนะฮะ ครับเจ้าหน้าที่นะฮะ นี่ ครับเด็กชายแดง เด็กชายแดงว่าไง ฮะมีตอนนี้เรามีลูกน้องตามมาแล้ว ไงน้องแดง ว้าเสียดายจังนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นนะฮะ จุดที่เราบอกนะฮะเป็น จุดถ่ายรูป นะฮะแต่ว่าเขา ห้ามเข้าแล้วนะครับตั้งแต่ที่รถที่เป็นข่าวนะฮะ ที่เอา อะไรวะเอารถยนต์ขึ้นไปบนนู้น <laughs> ก็เลยทำให้เรา ขึ้นไปไม่ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราลงไปดูด้านล่างนะ เป็นด้านบนข้างบนนู้นนะครับ ว่าข้างล่างนี่เป็นเหวตรงนั้นเลยนะฮะคือไม่มีอะไรกันเลย ก็เป็นจุดที่อันตรายนะฮะเขาก็เลยห้ามเข้านะฮะ